สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะอธิบายขั้นตอนการตรวจนับสินค้าก่อนบรรจุและจัดส่ง PTSoft ช่วยคุณจัดส่งสินค้าจากการสั่งซื้อออนไลน์ได้อย่างเป็นระบบใน 3 ขั้นตอน พิมพ์ฉลากคำสั่งซื้อ จัดทำรายการสินค้าเพื่อนำมาแพ็ค และตรวจสอบจำนวนสินค้าตามหมายเลข tracking number ข้อมูลสำคัญที่เราจะนำมาใช้ใน PTSoft สำหรับการจัดส่งสินค้า คือเลข tracking number ที่มีข้อมูลรายการสินค้านะครับ ซึ่งในกรณีที่เป็นการสั่งซื้อแบบช่องทางออนไลน์ เช่น Lazada Shopee เราจะต้องพิมพ์ฉลากคำสั่งซื้อออกมานะครับ ดังนั้นอันดับแรกให้เราทำการดาวน์โหลดและพิมพ์คำสั่งซื้อจากเว็บไซต์ร้านค้าบนแพลตฟอร์มของเราครับ ส่วนต่อมาจะเป็นขั้นตอนบนโปรแกรม PTSoft ให้เราเลื่อนเมาส์มาคลิกตรงระบบงานขายจาก panel ด้านบน เข้าที่ 2.15 จัดทำรายการสินค้าเพื่อหยิบใส่ตะกร้า คลิกที่เริ่มงานใหม่ จากนั้นให้เราใส่หมายเลข tracking number แล้วกด enter หรือสแกนบาร์โค้ด tracking number บนฉลากครับ รายการสินค้าในออเดอร์ก็จะแสดงขึ้นมา มีออเดอร์เท่าไหร่ก็ให้นำฉลากออเดอร์มาสแกนลงโปรแกรมให้ครบนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เลื่อนเมาส์ไปคลิกตรงสรุปสินค้า โปรแกรมจะทำการสรุปรายการสินค้าทั้งหมด ทั้งจำนวนสินค้า location รวมถึงหมายเลข tracking number ของแต่ละรายการครับ เราสามารถปริ้นรายการตรงนี้ออกมาได้ครับ โดยเลื่อนเมาส์ไปคลิกที่ก่อนพิมพ์ 1 แล้วคลิกตรงไอคอนเครื่องปริ้นสั่งพิมพ์ได้เลย เราก็จะได้ Pick up list ในการค้นหาสินค้าเพื่อนำมาแพ็คจัดส่ง หลังจากที่เราได้สินค้ามาแล้ว ให้เรากลับมาที่โปรแกรม PTSoft อีกครั้งสำหรับการตรวจสอบความถูกต้องของจำนวนสินค้าที่เราหยิบมา ไปที่ระบบงานขายบน panel ด้านบน เลื่อนมาคลิกตรง 2.13 สแกนตรวจนับสินค้าก่อนบรรจุและจัดส่ง จากนั้นกด F9 สำหรับการใส่เลข tracking number และเช็ครายการสินค้าในออเดอร์ ให้นำฉลากออเดอร์มาสแกนบาร์โค้ดอีกครั้ง โปรแกรมจะแสดงรายการสินค้าในออเดอร์ เพื่อให้เราใส่เลขรหัสสินค้าหรือสแกนบาร์โค้ดสินค้าลงไป เป็นการตรวจสอบรายการสินค้าและจำนวนที่เราหยิบมา ว่าตรงตามข้อมูลในออเดอร์หรือเปล่า หากครบถูกต้องกดบันทึกข้อมูลเพื่อทำการจัดส่ง หากสแกนสินค้าไม่ครบหรือไม่ถูกต้อง เราจะไม่สามารถบันทึกข้อมูลสำหรับการจัดส่งได้สำหรับออเดอร์ต่อไป ให้เลื่อนเมาส์มาคลิกที่ช่อง tracking number แล้วสแกนสินค้าสำหรับการแพ็คต่อได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็แพ็คสินค้าและจัดส่งให้ลูกค้าได้เลยครับ หมดห่วงเมื่อเจอปัญหา เพราะเรามีทีมงานคอยให้คำปรึกษาแอดไลน์ได้เลย สนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถดูรายละเอียดด้านล่างคลิปได้เลยครับ